ระดับเจ้าอาวาสถูกวัยรุ่นนี่หลอกเออเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยมายืมเงินไป นะครับแต่ว่าเวลาคืนเนี่ยวัยรุ่นไม่เอาเงินมาคืนฮะเอายาบ้ามาคืนแทนเงิน
ครับ โอ
เจ้าอาวาสก็รับไว้ฮะ
้ รับด้วย
รับไว้ฮะ
อา
และก็สุดท้ายก็จบฮะเนี่ยจบเจ้าอาวาสนี่จบเลย
อา
นะครับเอาดูนะครับภาพเมื่อวานนี้เป็นภาพของเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองของจังหวัดมหาสารคามเนี่ยไปแล้วเนี่ยเข้าวัดเลยประตูวัดเนี่ยฮะ วัดบ้านสว่างหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามหลังจากที่มีชาวบ้านมาร้องเรียนบอกว่ามีพระในวัดเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยเขาสอบเขาแกะรอยนะได้ข้อมูลเสร็จปั๊บเนี่ยแน่นอนก็เลยเดินทางไปที่วัดเลยนะครับขณะที่เข้าไปถึงในวัดก็พบว่ามีพระทั้งหมดที่สามรูปก็เลยได้นิมนต์มาขอตรวจปัสสาวะที่ห้องน้ำของวัดผลการตรวจพบว่าพระอาณัฐพลนามเงินอายุสี่สิบสามปีตำแหน่งเนี่ยเจ้าวาดวัดเนี่ยนะฮะผลการตรวจปัสสาวะนี่เป็นบวกส่วนพระลูกวัดอีกสองรูปผลเป็นลบเนี่ยแล้วก็ตรวจค้นเสร็จปั๊บก็ไปตรวจค้นในกุฏิในกุฏิของพระนะครับเนี่ยไม่พบยาเสพติดนะแต่ขณะที่ตรวจค้นทางเจ้าวาดได้ทำการลบแชทต่างๆในโทรศัพท์มือถือจนหมดเลยอาศัยจังหวะนี้ลบแชทว่าอย่างนั้นเถอะ พระอาณัฐพลเนี่ยนามเงินเจ้าวาดวัดบ้านสว่างเนี่ยให้การยอมรับว่าได้เสพยาบ้าจริงเมื่อคืนนี้นี่เรียกว่าฉันยาบ้า ฉันภัตตาหารเนี่ยไม่พอต้องฉันยาบ้าเข้าไปด้วยโดยมีวัยรุ่นเนี่ยยืมเงินเข้าไปสองร้อยบาท แต่ว่าเวลาคืนเนี่ยไม่เอาเงินมาคืนเอายาบ้านะครับเนี่ยมาแทนมาคืนมาแทนเนี่ยเงินนั่นแหละหนึ่งเม็ดโดยติดไว้อีกหนึ่งเม็ดว่าอย่างนั้นแต่ยังไม่ได้เอามาให้บอกว่าเดี๋ยวขอผัดขอผัดไปอีกหนึ่งเม็ดเนี่ยขอผัดไปก่อนเขาก็เลยเอามาเสพฮะเมื่อคืนนี้หนึ่งเม็ด ตัวเจ้าอาวาสเนี่ยเป็นชาวเพชรบูรณ์นะบวชมาแล้วกว่ายี่สิบพรรษาท่านผู้ชมฮะดูเนื้อตัวนี่เขียวเลยเนี่ยดำปึ๊ดเลยว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยสักเต็มตัวเลยบวชมาแล้วมากกว่ายี่สิบพรรษามาอาศัยอยู่ที่วัดในจังหวัดขอนแก่นจนสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางคณะ หมายถึงเจ้าคณะจังหวัดได้เชิญมาเป็นเจ้าวาดวัดสว่างเพราะไม่มีพระมาอยู่ที่วัดนี้เลยนะครับเขาก็เลยมาจนกระทั่งมีพระลูกวัดตามมามาบวชอีกอีกสองหนึ่งรูปว่าอย่างนั้นเถอะแล้วก็มาบวชอีกหนึ่งรูปในเวลาต่อมาเนี่ยอยู่แสดงว่าวัดนี้นะครับมีพระอยู่สามรูปเจ้าวาดหนึ่งนะครับพระลูกวัดอีกสองว่าอย่างนั้นเขาก็เลยมาถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ต้องสึกครับเนี่ยนิมนต์มาสึกเลยว่าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาตัวเนี่ยพระอาณัฐพลหรือนายอาณัฐพลเนี่ยนะครับส่งโรงพยาบาลก่อนนะครับเข้าสู่กระบวนการบำบัดก่อนนะครับจากนั้นก็จะว่ากันตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไป
ครับ
นี่เป็นไงฮะ
อืม
ระดับเจ้าอาวาสนะ เออ